แหน ขอนแก่นมีอะไรอร่อยมีอะไรดี เราจะเริ่มที่ร้าน Chic Mac Factory
กินไก่ทีต้องเป็นกิโล
งั้นเหมาะกับแกละ
เข้ากับฉันสุด
เดี๋ยววันนี้ให้พี่เอิร์กพาเข้าไปกินเลย
ฉันไม่กินกิโลเดียวหรอกฉันกิน10ที่ Chic Mac Factory เขาร่วมกับ GrabFood อีกแล้ว
เลิศ
กับเมนูแรก ข้าวเนื้อบดผัดซอสชังกาไข่ออนเซน189
โอ้ย
บาท
สั่งหนึ่งได้ถึงสอง
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าโอ๊ยมันเยอะเกินกินไม่หมด ข้าวเนื้อบดผัดซอสเกาหลีไข่ออนเซน
ฮะ
ลดไปเลย 40% เหลือเพียง 149 บาท ชาเขียวเย็นกับชาไทยเย็น 2 แก้ว ในราคา 69 บาท
จริงมาเนี่ย
ลดไปเลย 40% แม่
เฮ้ย
อร่อยไม่อร่อยมันวัดได้ที่น้ำนี่แหละ
หอมมากเจาะไปเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยอันตราย
แล้วก็คลุกไปเล
เอ้
ย
ยอันตรายขอทำบ้างเหมือนกัน
เยอะ
หอมซอสมาก
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ1แถม1นะคะ189 บาท
เนื้อมากเลยอ่ะ
แล้วถ้ากัดโดนพริกอ่ะมันจะแซ่บ
ให้หลังคำเขาหน่อย
โหเกาหลีสุด
เกาหลี เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่กำลังดูเราอยู่
สั่งเถิดชาวไทยสั่งเลย
สั่งเถิดชาวไทย
Chic Mac Factory แต่ต้องสั่ง
แม็กแฟคทอรี่
GrabFood ยังยืนยันคำเดิมนะ
วู้ วู้ วู้
ยังไงยังไง
วู้ พันเนี่ยสั่งทีครั้งละ500 1,000
สิ่งแต่
ทำไม
ถ้าสั่งกับ GrabFood แล้วสั่งที่สาขาขอนแก่น
ทำไม
บอกเลยว่า200มีทอน
หา
อยากรู้หรือยัง
อยากรู้มากแม่
เดี๋ยวพาเข้าไปดูแล้วกินให้หมดด้วยนะ เจอข้างในแล้วกัน
เจอกันแล้วกัน
นี่โรตีธรรมดา1แถม1ในราคา
เท่าไหร่
39 บาท
โอ้ยถูกมาก
อันนี้เลยแม่โรตีตุมตามไม่พอนะมากับโรตีธรรมดา69
ทำไม
บาทลดไปเลย
หา
30% นี่มันมีว้ากว่านั้น
ยังไง
นมสดโรตีตุมตามโรตีไฝทองโรตีไมโล
ยังไงเล่า
ลดไปเลยอีก
หา
30% มาในราคา149 บาท
ถูกมาก
ไม่มีใครทำได้นะราคาเนี้ย GrabFood
ใครพูดทำได้
ใช่ อร่อยอ่ะ
นี่ ก็เป็นโรตีฝอยทองแล้ว
ดูนมที่เขา
ยังมีนมให้ชุบอีก
อร่อย
ในฐานะที่ฉันเป็น FC ร้านนี้ขอ3 คำ
อร่อยหวานมัน
อร่อยหวานมันชาวขอนแก่นอยากกินทำไง
สั่งเถิดชาวไทยสั่งเลยกูโรตีชาชักขอนแก่นเท่านั้นนะ
สั่ง เยออก
ฮะ
เยออกเยออกไปไหนเนี่ยนัดฉันร้านข้าวหมูกรอบแล้วก็ไม่อยู่เนี่ย
ฉันอยู่นี่
เยออก
ฉันอยู่นี่แม่
อ้าวเหรอแล้วแกไปกระสะบัดแข่งกับเฮียบอยเขาทำไม
ก็ฉันอยากให้คนเขามากินเฮียบอยบะหมี่เกี๊ยวเยอะๆไง
ทำไมแกถึงอยากให้มากินหมูกรอบมันก็เหมือนหมูกรอบทั่วไปพี่เอิร์ก
แม่หมูกรอบไม่มาอันนี้พูดไปตบปากนะเฮียบอยตบปากแล้วนะแถมราคานี่นะโปรโมชั่นมันปังแกพูดอีกแล้ว
อ่ะงั้นพาไปเจอเฮียบอยหน่อยอยากกินแล้วหมูกรอบไปตามหาเฮียบอยอยู่ไหมคะ เฮียบอย
คือราคามันว้าวซ่าหมูกรอบมาพร้อมกับข้าวมาพร้อมกับน้ำเก๊กฮวยในราคา
ฮะ
69 บาท
ฮะ
แต่ไม่พอถ้าอยากแบบซดคล่องคอคนละถ้วยกับแฟนก็นี่เลยค่ะ90
ทำไม เออ
บาทต้มเลือดหมูหมูกรอบ
หนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
1 แถม 1 90 บาทมาแต่ยังไม่พอนี่อีก
หา ยังอีก
ต้มเลือดหมู
อ่า
ขาหมูล้วน
หา
น้ำโอเลี้ยง
เออ
แล้วข้าวเปล่าอีก2 จาน
หา
มาในราคา149 บาท
นี่เซตสวิตเซตเดทปะหมูกรอบชิ้นดิดูดิดูดิ
โคตร
ต้มเลือดหมูคือจัดเต็มนะ
อุ้ยน้ำซุปดีมากเลยอ่ะไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ
อันนี้เกินเหตุหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเกินเหตุ
แกฟูเท่านั้น
โอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวขอคำนี้นะแบบมีมันมีอะไรนะ
เพราะฉะนั้นเราต้องให้3 คำร้านนี้แหละเชื่อว่าเราจะต้องคิดคำตรงใจกันอีกแล้วแน่นอน
หมูกรอบมาก
เห็นไหมล่ะ
ฉะนั้นเราก็คนที่อยู่ขอนแก่นเนี่ยต้องแล้วนะต้องอะไรสั่งเถิดชาวไทยสั่งเลยเฮียบอยบะหมี่เกี๊ยว
สั่งเถิดชาวไทยสั่งเลยเฮียบอยบะหมี่เกี๊ยวเห็นไหมล่ะ ตามมาตาม
สาวมาสาวสาว
มาตามตามมาตามตามเฮ้เฮ้ตาม
มาสาวสาว สาวสาว สาวเรือจะไปกินสาวหอย
ไป พายเรือเรามากินแซลฮอน
สาวเรือจะไปกินสาวหอ
ก็มาสิน้องเรามากินที่ขอนแก่น
ย เราไม่ต้องลองทุกอย่างก็ได
เราอยาก
้
entertain ไง
ฟังนะเราอยู่ขอนแก่นแต่เราจะกินแจ่วฮอนที่เป็นสูตรเจ้าเก่าจากอุดรตอนนี้ฝนกำลังจะตก
เออ เออ
ไม่มีอะไรเหมาะกับฝนมากกว่าการกินอะไรร้อนๆน้ำซุปแจ่วฮอน
อุ้ยดีมากเลยอ่ะอยากกินอะไรร้อนๆมากเลย งั้นไปเลยดีกว่าพี่ออส
ไปแล้ว
ว้า
ว้ ว
ร้อนๆเลยพี่อ๋อนี่มีหมูมีผักมีอะไรเล่าสิเท่าไหร่
ชุดหมูดูโอมาพร้อมน้ำจิ้มน้ำซุปนี่หมูนี่เลย
โอ้ย
199 บาท
หา
เขาลด 40% แล้วเหลือ199 บาทแม่
199ได้เยอะขนาดนี้หรอ
ใช่อะซีขอน้ำจิ้มบ้างเพ
แม่แล้วหมูมะนาวเห็นสั่งมาสอง
ไม่ได้สั่งสองค่ะสั่งหนึ่งแต่เขาแถมหนึ่ง
หา
ซึ่งมาในราคา99 บาท
99 บาท ผักหรอ
ไม่แม่ชอบกินผักใช่ไหม
ชอบมาก
งั้นเดี๋ยวเราสั่งชุดนี้เพิ่มมาแล้ว
หา
เป็นชุดผักเนี่ยเป็นเห็ดสองเนี่ยเป็นผักแล้วก็ได้น้ำซุปด้วยนะ
ได้น้ำจิ้มด้วยไหม
ได้น้ำจิ้มด้วย
หา
ลด 40% เหมือนกันมาในราคา149
เหลือ
บาท
149
ขอชิมก่อนนะ
หมูมะนาวถูกต้องไหม
เนี่ยแค่หั่นกระเทียมก็ถูกต้องแล้วเนี่ยนะ
อุ้ยกระเทียมดีอ่ะ มันถูกใจจนเหงื่อ
น้ำลายระเบิดเลยอ่ะ
มันถูกใจจนเหงื่อแม่แตกเนาะโบ๊ะเข้าไปเลย
เป็นไงน้ำจิ้มอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีความ
เข้มข้น
แบบออกมาขำหน่อยปะเน้นๆขออีกคำได้ไหม
ขอสามคำให้เขาหน่อยได้ไหม ฮะ
ขอกินอีกคำได้ไหม
ได้สิ แกมาแกชอบแบบ กินตะเลิด
อุ้ยรสอ่ะ
พร้อมหรือยัง
นะพร้อม
3 4 แซ่บลืมโลกเป็นไงล่ะ
แซ่บลืมโลก ก็ดูสิแซ่บไหมล่ะ
เหงื่อเป็นเม็ดเลยเพราะฉะนั้นสั่งเถิดชาวไทย
แซ่บ สั่งเถอะชาวไทยสั่งเลยแจ่วฮ้อนอุดรนะขอนแก่นมันอร่อยมันแซ่บ
แจ่วฮ้อนอุดร อันนี้เขาไม่ได้พูดเดี๋ยวเขาเรียกพูดเอาซีนกันซีนชั้นไง
อีแล้วใช่มาเซ
อันนี้เราอยู่แล้วญี่ปุ่นนะแม่
ก็ใช่ไงก็เห็นอยู่
เหมาะกับแม่
เพราะ
แม่คือเทของคนญี่ปุ่น
อยู่แล้ว
เอว22สะโพก20ใส่รองเท้าเบอร์1วันนี้หนูจะพาแม่มากินซูชิดากอนซูชิแร
ฮะตำนานมังกรไฟ
ฮะ
ว่าถ้าใครยืนข้างหน้านานๆอ่ะไฟมันชนเรา
ถ้าหิวก็ไม่ต้องอ้างก็เดินเข้าไปเลย
<laughs> ไปกินกันเลย
นะ อุ้ยละลานตามากเลยอะแม
ยังไง่ล่ะ อันนี้เหมาะกับแม่มาก เพราะว่าชื่อมันคือ Spicy Crunchy Salmon
อุ้ยชื่อมันซีซาร์มากเลยอะแม่
ซึ่งมาแบบ1แถม1ในราคา 119 บาท อันนี้จะเป็น Lady Pink Roll ยังไม่พอนะ มาพร้อมกับสลัดเล็ก
อัญชันเลมอน
3 อย่างแม่
เท่าไหร่
199 บาท
หา
หรือว่าแม่อยากกินปลาส้ม
ปลาส้มแบบเซตใหญ่อย่างงี้
นี่อันนี้เขาเป็นเมนูแนะนำนะ เพราะปลาเขาสดเขาปังนะ
หรอ
เป็นแซลมอนครึ่งกิโล มาในราคา
อุ้ย
729 บาท เราเริ่มที่นี้ก่อน ชิมก่อน
สไปซี่เนาะสไปซี่สบายใจ
spicy
อร่อยทอดแบบ อันนี้ดีเหอะ119 บาทเองหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะ
จริง ไปที่ Lady Pink Roll หน่อย เหมาะกับ Lady อย่างเรา
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ไม่ต้องชิมอันนี้
อันนี้เขาแนะนำนี่
จะได้รู้ว่ามันปังจริง
ประชาชนชาว
อุ้ย ชิ้นเท่านี้
นี่ โอ้ย แม่ถ้าอื้อหือขนาดนี้ขอสักคำหน่อยได้ไหม
ได้สิ
ให้กับดราก้อนซูชิ
ได้เลยพร้อม
ไม่พร้อม
พร้อม
3 4
อร่อยมากแม่แต่ใครที่อยู่ขอนแก่นแล้วอยากสั่งดราก้อนซูชิแล้วได้โปรจาก GrabFood ดีๆแบบเราก็ต้องสั่งเถิดชาวไทยสั่งเลยดราก้อนซูชิ
เห็นไหมล่ะ